สวัสดีค่ะทุกคนมา อันนี้คือถังที่ 3 เนาะ สามสี่อยู่ในนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือสองถังเลยนะคะ เทใส่นี่ คือเยอะมากอันเนี้ย เนี่ยทุกคน เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดอีก เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ข้างนอกก็ลวกไว้ละ แล้วก็ นี่ นี่ วืด นี่อีก โอ้ย อันนี้แฮ่งอัดแน่น อันนี้พี่น้องจ๋า ถุงนี้ยิ่งอัดแน่น น่าสงสารมาก โอ้โห โอ้ย โอ้ย เห็นไหม ดีว่าเขาเป็นแข็งแรงอ่ะ เนี่ยเก็บเป็นกอๆ จริงๆ มันจะดีมากเลย กอเห็ดไก่ก็ยังโอเคอยู่ เนี่ย เริ่มจากกอนี้ ยังโอเคอยู่นะ เพราะเขาอยู่ เขาแข็งแรงค่ะ เห็ดไก่เนี่ยดีว่านางเป็นเห็ดที่แบบแข็งแรง เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้แล้วก็ลวกเป็นดอกนะทุกคน บ่ได้ตัดบ่ได้หยัง เก็บคือกัน เพราะว่าเวลาที่เราแพ็คใส่ถุงแล้ว เราก็เก็บแพ็คแบบเป็นดอกอย่างเงี้ยแหละ เวลาเราเอามาละลายน้ำแข็ง เราสิกิน เราค่อยมาตัดเอง เพราะว่าเรารู้สึกมันน้อยไป ถ้าสิไปผ่าแล้วไปลวกจังซี้นะทุกคน เพิ่นว่ามันทำแบบนี้ดีกว่า ตอนนี้นะคะทุกคนเป็นเวลา 4 โมงเย็นนะคะ ฝึกใช้มีดอย่างเงี้ยให้ถนัด จริงๆ มาถึงบ้านนะ อันดับแรกผมก็พยายาม มาฮอดบ้านผมก็พยายามที่จะตัดต่อคลิปอะนะ คลิปอย่างน้อยๆ ก็คลิปแรก จริงๆ อ่ะ ฝนไม่ควรทำนะ จริงๆ ฝนต้องจัดการกับเห็ดก่อน เพราะการที่แบบนั่งตัดต่อคลิปเนี่ยมันใช้เวลานะทุกคน มันก็ไปเสียเวลากับการทำคลิปเห็ด ฝนก็เลยปล่อยเป็นจั่งซี้แหละ แต่รู้ตนเพิ่นได้อยู่นอกบ้าน บ่ได้อยู่ในตู้เย็น ถ้าเป็นเห็ดเผิ้งหวานเนี่ยหั่น เป็นเห็ดเผิ้งหวาน เห็ดดิน เห็ดดอนเฮาเนี่ย ว้าย เฒ่าแล้ว บ่ได้กินแล้ว ถ้าไว้เป็นวันเนี่ย ดีนะวันนี้ทุกคนแบบว่า ขอพี่ไม้อัปโหลดคลิปมานะ เพราะว่า <laughs> แกอยู่บ้านเนาะ แต่ก็แกก็ยุ่งไง เว้าไปหรือยังบุ แกก็ยุ่งอยู่ ลงรถแกนั่นนะ ฝนก็เลยขอว่า ขอไอ้โหลดวิดีโอได้ไหม แกบอกได้ ปกติบ่ได้นะ ปกติแกจะขอให้เราทำกลางคืน คลิปฝนถึงอาจจะอัพช้ากว่าคนอื่นนะนะ ที่สำคัญอย่างที่เห็นนี่แหละ ฝนก็ต้องมาเฮ็ดเห็ดก่อนพี่น้อง เฮ็ดตัดต่อคลิปเป็นอะไรที่แบบ มันใช้เวลานะทุกคน มันเสียเวลามากเลยนะ ฝนเก็บเห็ดมาหลายๆ เนี่ยก็เฮ็ดผู้เดียวเนี่ยนะ มันก็เนาะ มีแค่สองมือเองอะทุกคน เอาอันนี้ โอ้โห สวยมาก เป็นตาแพง โอ้โห เห็ดฝนเดือดพุบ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  กลิ่นเริ่มเข้าบ้านแล้ว Hi, handsome.
Hey, beautiful.
What you do, darling?
I got it hooked to a 5-gallon gas can. I'm trying to get it ready to get hooked into the big tank.
หลุดเฟรมหรือเปล่าเนี่ย อ้าว ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วทุกคน <laughs> บ่ฮู้สิเว้านิทานเรื่องหยังละ หมดแล้ว พี่ไม้เปิดน้ำไว้นะคะ แกกำลังจะซ่อมไอ้ โอ้ย ซ่อมไอ้เนี่ยนะ เครื่อง boiler เครื่องต้มน้ำในบ้านน่ะ ถ้าสมมติฝนสามารถเฮ็ดเห็ดเบิดมื้อนี้พี่น้องฝนอาจจะวิ่งไปเก็บเห็ดอีกรอบนะ พรุ่งนี้ดูก่อน อาจจะไปตรงแบบไม่ไกลก็ได้
That's good there.
So we can take shower?
Yeah.
Yay!
Yeah.
จะได้อาบน้ำด้วยกันแล้ว
Yeah. Take a shower together.
Yes.
Okay.
Call me, okay? ทุกวันอาทิตย์นะคะ เราจะอาบน้ำด้วยกันนะคะ ถ้าถุงนี้เสร็จเนี่ยฝนสิโอ้ยฝนสิโล่งใจมากเลยนะทุกคน เพราะว่าถุงนี้มันสองถังแล้วมันเป็นถุงที่แบบว่าไอ้ป่าที่สองนั้นที่แบบว่าฝนได้สองถังนะฝนเทร่วมกันนะ มันก็เลยแบบถ้าเราทำเสร็จ เราจะสบายใจมาก เพราะถือว่าเขาเป็นเห็ดล็อตแรกบ่แม่นป่าแรกนะป่าที่สองแต่เป็นล็อตแรก เพราะว่าไอ้ล็อตแรกนั้นเฮ็ดไปแล้วเนาะสวยๆนะ อันนี้คือป่าที่สองแต่จริงๆฝนน่ะควรสิเฮ็ดถุงนี้ก่อน แต่ฝนเลือกเฮ็ดถุงที่เป็นถุงผ้าเพราะว่าไอ้แบบว่าตอนหิ้วนะพี่ใหม่ก็หิ้วแบบมันหนักหิ้วแบบทุลักทุเลมันบ่มีถุงหิ้วแบบนี้อะนะเฮ็ดมันก็เลยรู้สึกว่ามันซ้ำอะนะฝนก็เลยอยากเฮ็ดเขาก่อน เพราะตัวนี้จะดูสวยกว่า แกงเห็ดอีกแล้ว อร่อย ผมชอบกินเห็ดค่ะทุกคน บางทีเราก็ก้อยค่ะบางทีผมก็ก้อยแบบว่า <coughs> เราทำสุกไปแล้วเนาะลวกแล้ว ก็มาใส่เผ็ดข้าวคั่วต้นหอมของเฮานี่นะมักนาวพริกป่นแค่นี้ก็อร่อยแล้ว บางครั้งมันก็เฮ็ดไข่เจียว ไข่เจียวเห็ดจั่งซี้นะ มันก็สิเอาเห็ดลงไปก่อน เอาเห็ดลงไปผัดก่อนให้มันเกรียมๆ เนาะ ให้หน้าเขาสวยๆ ก่อน ให้เห็ดมันสวยๆ ก่อน ให้มันไหม้ๆ เกรียมๆ หน่อยๆ เสร็จแล้วผมค่อยเอาไข่ลง มันจะได้สวย น่าทาน อุ้ย อุ้ย เห็ดเราเดือดแบบว่าสุดๆ น่ะ สุดๆ น่ะ หม้อกระทะไฟฟ้าก็สิลวกได้เต็มที่ แค่แบบว่าครั้งละถังนะทุกคน ครั้งประมาณนี้แหละ <laughs> โดยประมาณ พอเขาเริ่มยุบ เพิ่นก็สิเริ่มเติมเห็ดลงไปแหน่จักหน่อยนะ เพราะว่าเฮาแค่สิลวกไว้ซื่อนะ เพราะเห็ดตัวเนี้ยเฮาล้างแล้วก็แกงได้เลย บ่จำเป็นว่าจะต้องมาต้มก่อนนะ เห็ดอันเนี้ยก็ไม่ได้ต่าง ก็คือเห็ดปวกเฮาล่ะ เหมือนเห็ดปวก เห็ดไอ้นางฟ้านางลมเฮาล่ะ ที่แบบว่าเฮาสามารถล้างแล้วก็แกงได้เลย ไม่จำเป็นต้องมาต้มทิ้งน้ำ เขาไม่ใช่เห็ดมีพิษนะคะ นี่เราแค่ต้มลวกไปกินโดนๆ ซื่อๆ อันนี้ถ้าดอกใหญ่ก็สิผ่าเคิ่งแหน่ เวลาใส่อันหม้อสิ โอ้โห อีหล่าซ้ำไปเลย เจอไอฝนนำเด้นี่ เห็ดนี่อยู่ข้างนอกนี่ ฝนตกเด้ข้างนอกนี่ ปล่อยๆ โอ้ย เอาแต่ดอกแล้วกัน เสียดาย เสียดาย โอ้ย มันซ้ำเลยอันนี้ มันโดนอันฝนบ่ได้ซ้ำ เสียดาย อยู่ไหนล่ะ เราก็จะไม่เอานะคะทุกคน เดี๋ยวเป็นราเป็นหยังกินไป เดี๋ยวมันจะท้องเสียนะคะ ยังแข็งแรงอยู่ แต่ถ้าเฮาแบบว่ามีใส่ในตู้เย็นเขาจะทนกว่านี้นะ เขาจะเหมือนกับปกติเลยแหละ แต่นี่แบบปล่อยทิ้งไว้ข้างนอกบ้านเลย ทั้งคืนอะ ทั้งวันทั้งคืนอะ ตั้งแต่มื้อวานนี่จนมื้อนี้จน 4 โมงแลงแล้วบ่ทันได้แล้วเนี่ย สองถังพี่น้อง โอ้ย อุบาทว์ เห็นไหม ยังสวยอยู่นะทุกคน พยายามใช้มีดตัวนี้ฝึกไว้ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากใช้แปรงเขาหั้นนะทุกคน ถ้าสิใช้มีดตัวนั้นสลับ รู้สึกเสียเวลามาก ใช้ตัวนั้นตัด เอาตัวนี้หยิบตัวนี้ ก็เลย อ้าว เห็นบ่เนี่ย <laughs> ต้องระวัง รำคาญปลายเพิ่นน่ะนะทุกคน แทนที่สิเฮ็ดให้มันไปทางนี้เนาะ นี่ แบบเนี้ยออกไปข้างนอก บ่ให้เขาหาเจ้าของ เออ ฝนก็งงฝรั่งนะ ฝรั่งนี่แบบออกแบบมาได้ไงเนี่ย แบบนี้บ่ค่อยถนัดเด้ทุกคน มันบ่ค่อยคมเด้ เขาออกแบบให้เอาเข้าข้างใน อันนี้จะทำแบบว่า เอาใจคนชอบดูคลิปตัดขาเห็ดนะคะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะ จะบอกให้ ช่องนี้หยาบไม่ได้นะคะ <laughs> หยาบ หยาบฉันจะไม่ตอบโต้นะคะ ฉันบล็อกทันทีเลยนะ เพิ่นเห็นบางคนเขาเจ้าก็เนาะ เวลาเจอคอมเมนต์ในแย่ๆ เนี่ย เขาก็มาเฮ็ดคลิปด่ากัน โอ้ย เสียสุขภาพจิตค่ะ บล็อกทันทีเลยคนนี้ ไม่ชอบใช่ไหม ได้ เดี๋ยวฉันบล็อกให้ <laughs> เม้นได้แต่อย่าหยาบนะ บางคนก็หยาบอีหลี เจอ คิดว่าทุกคนทุกช่องก็เจอคือกันนั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่ฝนอะเจอแล้วฝนสิบล็อกทันทีนะ แต่มันจะเฮ็ด มันจะไม่มีความรู้สึกว่าปรี๊ด เวลาเจอคอมเมนต์แย่ๆ นะ ไม่ปี๊ดเลยนะ ถ้าเราลบทันทีนะ เฉยๆ นะ เดี๋ยวเลย บ่มักบ่ โอ้ย ฟ้าวลบ เฮาบ่อยากไปเป็นบาปเป็นกรรมต่อกันหั้นนะทุกคน เรื่องของเรื่อง บ่ได้เครียดดอก ในเมื่อเขาเบิ่งบ่มีความสุข มันเป็นทุกข์ เขาเป็นทุกข์ ถ้าเขาดูแล้วมันเป็นทุกข์ เฮาก็ย้านบาปจั่งซี้นะ มันก็ฟ้าวบล็อกโลดแหล้ว จั่งบ่ได้เห็นเขา จั่งบ่ได้เห็นอีกจั่งซี้นะ คือเป็นการทำบุญนะเนี่ย เพราะว่าเราโกรธไปหงุดหงิดไปไม่มีประโยชน์เนาะ ใครก็ไม่รู้ เก็บเป็นกอแล้วมันสิบ่สกปรก เป็นน้อยๆ เขาแยกชิ้นส่วนแล้วมันแบบว่ามันทับกันน่ะนะ ถ้าเป็นกอเขาก็แน่นแข็งแรง ดีนะ เวลาฝนย่างไปเบิ่ง แล้วฝนตื่นเต้น ฝนก็ย่างทั่วเลาะหั้นนะทุกคน เหมือนกับเราตื่นเต้นแล้วเก็บบ่ถืกหั้นนะทุกคน คือถ้าฝนบ่ตื่นเต้นนะ <laughs> ฝนจะเก็บได้เยอะกว่านี้อีก แต่ดีแล้วที่ตัวเองตื่นเต้นนะ ถ้าเก็บหลายกว่านี้เจ้าของก็แฮงสิเฮ็ดบ่ทันน่ะนะ โชคดีอีกอย่างคือพรุ่งนี้ไม่ต้องทำงาน เดี๋ยวผ่าให้ดู สวย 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 แต่รอบนี้แปลกอีหลีนะ ฝนก็กินเห็ดตั้งแต่เก็บเห็ดมาเนี่ย ฝนก็กินเกือบทุกมื้อนะทุกคน ฝนก็บ่รู้ว่าเป็นหยังว่าทำไมฉันยังไม่เบื่อน่ะ เออ ปกติอยากกินอะไรก็สิกินนำๆๆๆ กินจนรู้สึกว่าเบื่อละ แล้วก็สิบ่กินอีกโดนหั้นนะ แต่รอบนี้รู้สึกว่ากินเห็ดโดนเติบบ่ได้นี่ แกงเห็ดใส่ปลานี่ นี่มันเป็นเพราะว่าปลามันอร่อยด้วยไหม มาบวกกับเห็ดมันยิ่งอร่อยอย่างเงี้ย แล้วเฮาได้เห็ดแซ่บพร้อมเนาะ เห็ดไก่ก็แซ่บ เห็ดไอ้อะไรอะ เห็ดแครอทก็แซ่บ เห็ดไอ้แชงกิเมน เห็ดถั่วฝรั่งก็แซ่บ ก่อนหน้านี้เห็ดมะกอกแฮงแซ่บตัวนั้น ตัวนั้นยิ่งชอบมากเลยอะ คือให้เป็นอันดับหนึ่งในใจเลยนะ เห็ดมะกอกน่ะ ในความรู้สึกอะ คือได้หลายๆ นี่จะต้องแบ่งไว้แบบว่าผสมกับทุกเห็ด เพราะว่าเขาจะทำให้ทุกเห็ดรสชาติแบบอร่อยไปเลยอะ เห็ดมะกอกนะ คือแบบว่าเหมือนเห็ด เหมือนกว่าเห็ด รสชาติเหมือนกว่าเห็ดปวก เอ้ย กว่าเห็ดตัวนี้ ตัวนี้ขายอยู่ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับเห็ดมะกอกน่ะ เห็ดมะกอกสีเทาอะ อันนั้นคือแบบว่า คือจั่งกินเห็ดปวกบ้านเฮาเลยพี่น้อง เผลอๆ อาจจะอร่อยกว่า บางคนเขาเจ้ามักกินดอกน้อยๆ นะ ของฝนบ่มีปัญหานะทุกคน สิดอกน้อย ดอกเฒ่า ดอกแก่ ฝนกินได้เบิด เพราะว่าตั้งแต่กี้สมัยยังน้อยเนาะ เฮาก็เก็บเห็ดมาจั่งซี้นะ เฮาก็กินเบิด พอเบิดฤดูเห็ดจั่งซี้นะ เพิ่นเคยไปเก็บเห็ดแบบว่าที่มันแห้งคาป่าน่ะนะ มาแกงหั้นนะ ที่มันแห้งคาป่า <laughs> เพิ่นก็ว่ามันก็แซ่บไปอีกแบบหั้นนะ เพิ่นก็เลยเป็นคนที่แบบว่า ไม่ได้รู้สึกแย่กับเห็ดแก่หรือเห็ดอ่อนหรือเห็ดอะไร ว่าเห็ดจะต้องเป็นอ่อนๆ จั่งแซ่บ คือได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่น โอเคพี่น้อง สิได้ไปปรุงหม้อเห็ดแล้วเนี่ย คลิปก็ยาวแล้วนะ จะว่าไปก็ เพิ่นก็สิอัดไว้เรื่อยๆ นี่แหละ ถ้ามีเวลาจั่งซี้ อัดตัดไป ฟังเสียงก่อน แต่อาจจะแบบว่าอัดไว้จั่งซี้นะ บ่ทันได้อัพจั่งซี้นะทุกคน แล้วค่อยมาอัพทีหลัง เวลาไม่มีคลิปไม่มีอะไร เวลาบ่มีคลิปเห็ดแล้วจั่งซี้นะ บางทีเราก็เอามาดูของเราด้วย ฝนก็มักอยู่เด้ ดูแล้วมันก็เพลินดีอยู่นะ ดูแล้วก็สดชื่น โอ้ย เห็นไหมเนี่ย อัดคลิปเราก็เลยอดดูคลิปน้องเอิร์ธเลย น้องเอิร์ธสดชื่นอะ จริงฝนน่ะติดอันเนี้ยทุกคน ไอ้เขาเรียกอะไร หนังอะนะ พากย์เสียงอะนะ เพราะว่า <laughs> รู้สึกบ่ค่อยมีเวลามานั่งเบิ่งหั้นเบิ่งนี่จับดีอะนะทุกคน ฝนก็เลยจะติดแบบว่าฟังไอ้หนังที่เขาพากย์เสียงมากกว่า บ่ค่อยมีเวลามาเบิ่งหั้นเบิ่งนี่ บางทีเบิ่งหั้นเบิ่งนี่รู้สึก เฮ้ย ไปถึงไหนแล้ว พอว่างก็กอกลับมาเบิ่ง รู้สึกแค่ตอนเดียวก็กอแล้วกออีกหั้นนะ บ่รู้เรื่องจั่งซี้นะ เออ มันก็เลยบ่ค่อยได้เบิ่งหั้นอีหลี บ่ค่อยว่างเบิ่งหั้นเบิ่งนี่ได้ ถ้าฟังละครฟังอะไรที่เขาพูดหนังอะ อันนี้ค่อยได้รู้เรื่องหน่อย เฮาบ่ต้องเบิ่ง เฮาก็ฟังเอาก็รู้เรื่องซี้นะ มันอ่านหนังสืออย่างเงี้ย ผมก็มักไอ้หนังสือเสียงอะ ให้เขาอ่านให้เฮาฟังซี้นะ ถ้าให้ฝนอ่านเองนะ มันก็คงจะแบบว่า เปิดซ้ำแล้วซ้ำอีก อ่านแล้วอ่านอีก กว่าสิเข้าใจ อ่านถึงไหนแล้ว เดี๋ยวมาเริ่มใหม่อีก โอ้ย ข้างล่างเป็นจั่งใดน้อ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเทลงมาให้ดูนะ โอ้ น่าสงสารเธอจุง น่าสงสารพวกเธอจัง โอ้ โอ้ my god เห็ดตีลังกาเลย นี่ค่ะ โอเคนะคะทุกคน <laughs> น้องยังโอเคอยู่ ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย